ในฐานะที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลให้อะไรกับพี่บ้าง
ก็ You will never walk alone
นี่ ได้ ได้
คือคือคือไอ้คำนี้ ไม่ใช่เฉพาะ นักบอล มันเป็นทุกคนที่เป็นแฟน
ค่ะ อืม
ทั่วโลก วันที่เราสำเร็จ You will never walk alone
อืม
วันที่เจ็บช้ำ You will never walk alone
อืม
ล่าสุด
เรื่องอืม
จอตา คุณเห็นภาพอะไรที่แฟนบอลทั่วโลก
ค่ะ อืม
ไม่มีคำตอบอื่น
<chuckles> พี่อย่าเพิ่งเริ่ม <chuckles> เดี๋ยวหนูร้องไห้อีกรอบ
ใช่ไหม
อืม
ฉะนั้นฉะนั้นอันนี้พี่มีความรู้สึกว่า
อืม
สิ่งที่เยียวยา คือกำลังใจ
ค่ะ
กำลังใจก็คือคนที่เรารัก
อืม
เมื่อมีความรัก รักมากก็จะเจ็บมาก
อืม
แสดงว่าการที่คุณร้องไห้เสียใจแสดงว่าคุณก็รักมาก
อืม
ฉะนั้นคนที่เป็นแฟนคลับจริงๆโดยที่แบบไม่รู้จักมาก่อน
อืม
นั่นคือลิเวอร์พูล
อื ม
อยู่อยู่ในก่อน